อันนี้แช่ไว้แล้วลืมนะคะ เอาเข้าตู้เย็นไว้ไหมคะ ปกติแล้วถ้าผักเนี่ยแช่น้ำไว้นานๆมันจะเน่านะคะ แต่ว่าดูสิเจ้าผักชีผักต้นหอมนะคะ ขึ้นช่ายนะคะพริกหยวกหอมใหญ่นะคะ เราแช่ไว้แล้วเราลืมทำกับข้าวนะคะ จะเห็นได้ว่ามันสดเด้งขึ้นมา อันนี้ไม่ได้หักนะ คือมันเด้งนี่ไงเด้งเด้งดึงเลยเด้งดึงเด้งตึงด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 ึงเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็ดึงอันนี้ก็ดึงนะคะ ยิ่งถ้ากัดนะ มันจะเสียงดังมากนะคะ แล้วก็ดูสิคะอรชรออนแอนเลยนะคะจะเห็นได้ว่าน้ำนี้นะคะ มีพลังงานสูงมีออกซิเจนสูงมากกว่าน้ำปกติทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะว่าเจ้าน้ำตัวนี้ที่เรานะคะ ผักผลไม้ที่เราล้างและแช่ไว้เนี่ยแล้วเราก็ลืมนะคะดูสิคะเด้งมากเลยกรอบสดเด้งแล้วก็เขาเรียกว่ามีพลังชีวิตนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ เจ้าเครื่องผลิตน้ำที่มีออกซิเจนหรือโอโซนสูงนั่นเองนะคะอ่าเราตามไปดูเลยนะคะ นี่ไงคะเจ้าเครื่องผลิตน้ำดื่มอัจฉริยะ iWater นั่นเองที่ให้พลังงานสูงนะคะมีออกซิเจนสูง สาม เท่าหรือโอโซนนะคะเพราะฉะนั้นก็ยินดีกับเพื่อนๆด้วยที่มีเครื่องผลิตน้ำดื่ม iWater แล้วนะคะคุณมีเครื่องทำน้ำที่มีออกซิเจนสูงแล้วก็เป็นเครื่องที่มีโอโซนนะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปซื้อเครื่องทำโอโซนแล้วนะคะคุณมีโอโซนมีออกซิเจนอยู่ในตัวก็คือเจ้าเครื่อง iWater นั่นแหละนะคะแค่เครื่องเดียวนะคะสามารถทำให้ผักสดเด้งนะคะเพราะฉะนั้นผักสดเด้งได้นะคะเปรียบเทียบถ้าเราดื่มเข้าไปทุกวันหล่อเลี้ยงเซลล์เราทุกๆวันในร่างกายนะคะเซลล์เราก็จะเด้งดึงเต่งตึงดึงดูดนะคะชะลอวัยชะลอความเสื่อมนะคะแล้วก็ผิวสวยผมใสนะคะและทุกอย่างก็คือเขาเรียกว่าสวยใสไร้สารพิษมีพลังชีวิตนะคะอย่าลืมเลือกดื่มน้ำและใช้น้ำ iWater เท่านั้นนะคะ